รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกระผมนายชัยชนะ บุญโชติศิลปินแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สาขาศิลปะการแสดงนะครับผมเองก็เป็นเป็นนักร้องแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นหมอทำขวัญนาค ตั้งใจว่าจะให้ที่บ้านเนี่ย เป็นศูนย์แห่งความรู้เพื่อ จะสอนเด็กจะมาร่ำเรียนวิชาการแต่งเพลงการร้องเพลงหรือการทำขวัญนาคเพื่อให้ศิลปะและวัฒนธรรมของไทยเรา ได้ยืนยงคงต่อไปนะฮะที่ผมทำมาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะผมก็น้อมนำเอาว่าพระราชปณิธานของ พระเจ้าแผ่นดินสืบสานและก็ต่อยอด ให้กับลูกๆหลานๆต่อไปที่สนใจ ที่จะ มาเรียนรู้ทางด้าน ศิลปะนะฮะวัฒนธรรม ของไทยเรานะครับ
โบวี่เพื่อนเธอเรียกอ่ะเธอคุยเขาหน่อยอีกสิ
อาจารย์น่ะหนูไม่ได้เป็นเพื่อนน้องหมานะ
ทำไม เออเออเออเขาว่าไงเขาว่าไง
เขาบอกว่ามาทำอะไรกัน
อ๋อบอกเขาหน่อยสิว่าเรามาถ่ายรายการ เออโอเคเป็นเอามากกว่าพิธีกรกู วันนี้พาฉันมาไหนเนี่ยโบวี่มาวันที่ไหนเนี่ย
นี่ไงถึงแล้วตาม Google Map บริษัทกันแกงจำกัดเจ้าของบริษัทนี้เนี่ยคือแขกรับเชิญของเราในวันนี้
อะไรอ่ะ อุ้ยอืม
ใบนะ ชื่อของคุณพี่ท่านเนี้ยถ้าเกิดว่าเข้าห้องสอบไปสอบเนี่ยก็คือได้คะแนนสูงสุด
เป็นหนึ่งนี่ไงเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง เออไม่ใช่อีกคำใบ้หนึ่ง
เห็นไหม ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอยู่แบบด้านบนน่ะเหมือนแบบด้านบนสุดอะขึ้นต้นด้วยตัวที
อ๋อ ใช่เลย
เอออะไร
ท็อป
ถูกต้องทำอะไรทำอะไร
เออ ท็อป
ท็อปบินท็อปบินบรรลือฤทธิ์ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท็อปดารณีนุชค่ะไม่ใช่ท็อปบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
นี่คือรายการมุมตัดใช่ไหมคะ
มุมโปรดค่ะ
มุมโปรดค่ะคุณ
มุมโปรด
โอ้ยผิดเพี้ยนกันไป
พี่
นึก
หมดแล้ว
นึกว่าอาจารย์ใส่สาลีแล้วเต้น
โอ้
เออเออ้
โอ
พี่ท็อปสวัสดีค่
ย สวัสดีอาจารย์
โอ้ยขอบคุณ
ะ
ค่ะ
มากเป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้มาบ้านพี่ท็อปเลยอ่ะ
ค่ะเข้าไหม
เข้าค่ะ
รู้จักกันให้เข้านะบ่ายมามาเข้ามาเชิญเข้ามาเลยค่ะ
เข้าค่ะเข้าเข้าค่ะ
ทำไมถึงเจตนามีสระว่ายน้ำตรงนี้
พ่อเนี่ยเป็นนักกีฬาแกออกกำลังแกชอบว่ายน้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แกก็บอกว่าเนี่ยแกเดินทางไปว่ายน้ำลำบากแล้วทำสระให้แกเล็กๆไว้ให้แกว่ายหน่อยก็เลยทำให้พ่อ
ค่ะ การสร้างสระเนี่ยตรงหลักก็คือหันหน้าเข้าตัวบ้านขวาธาตุไฟซ้ายธาตุ
น้
น้ำ
น้ำ
ำ
ฝั่งน้ำเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือถือว่าถูกหลักพอดีเลย
มะม่วงหาวมะนาวโห
โอ้ยดีมีประโยชน์มากเลยต้นอะไรนะ
มีประโยชน์ นี่รัตมาดอกเขาดอกสีเหลืองน่ารักน่ารักนี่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 
เออ
ค่ะ
นี่ ดอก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 เห็นไหมตรงปลายนั่นน่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้หนึ่งดอก
เออ
คุณแม่ขา
อันนั้นดอกเหลืองอันนี้ดอก
คุณแม่เห็นดอกอยู่ตรงนี้
โอ้ย
คุณแม่
ตายแล้วผงฟู
ผงธูป
น่ะอุตส่าห์กระซิบแล้วยังถงทู่อีก
อันนี้ค่ะ เห็นไหม
ผงฟู
อันนี้เขาเรียกผงฟูผงฟูค่ะท่านผู้ชม
ผงฟู
อ๋อผงฟู
หงหงหง
จ้า
คุณแม่ขอนิดนึงได้ไหมดิฉันเกลียดนกไม่ชอบนกคุณแม่ขา
ทำไมอ่ะ
เคยไปบ้านบ้านหนึ่งค่ะเราเดินเข้าไปนกพูดได้
เออยอม
พูดว่า
หัวล้านหัวล้านแบบนี้คุณแม่
โอ้ยนกบ้านฉันไม่เป็นนกบ้านฉันไม่เป็น
ไม่เป็นนะ
อร่อยไหมอร่อยไหมทาโร่จอนนี่อันนี้บ้านหลังที่ซ่อนอยู่ข้างหลังค่ะ
อ๋อ
อาจารย์เชิญนะคะ
ปากทางทำไมมีแจกันอยู่สองใบล่ะคะคุณพี่
ก็แต่ก่อนฉันชอบร้านเท่าคงไทย ฉันชอบไปซื้อ
เวลาเราไปเมืองจีนค่ะนักธุรกิจหรือบ้านคนโดยส่วนใหญ่จะวางแจกันไว้สองข้างเขาเชื่อว่าแจกันเนี่ยแจกันและเป็นการเก็บทรัพย์และปากของแจกันเปรียบเสมือนการดูดทรัพย์อันนี้ถือว่าดี
อ๋อสาร อืม
ปลื้มมากสำหรับบ้านหลังนี้คือภาพน้ำกับปลาและความเคลื่อนไหวค่ะ
อืม
ตรงจุดนี้เนี่ยหันหน้าเข้าตัวบ้านขวาธาตุไฟซ้ายธาตุน้ำบันไดเขาบอกเปรียบเชื่อเหมือนมังกรเปรียบตัวแทนไฟ
โอ้
ฝั่งซ้ายเมื่อเอาน้ำมาเสริมเนี่ยทำไมถึงภาพฝั่งซ้ายมือเป็นภาพน้ำคะ
ภาพนี้เป็นภาพวาดจากฝีมือคุณพ่อ
อ๋อ
คุณพ่อฉันเป็นคนชอบเออเป็นอาจารย์สอบวาดสีน้ำเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ฉันก็เลยเอาภาพพ่อมาไว้แทนความคิดถึง
ซึ่งต้องบอกพี่ท็อปเลยว่าตรงนี้เป็นจุดหลักสำคัญสมมติไม่มีภาพเนี่ยเท่ากับว่าบ้านเนี่ยไม่ balance เนื่องจากมีเฉพาะฝั่งขวาที่เป็นไฟนะคะพอเรามีน้ำมาฝั่งซ้ายมี balance ด้วยปลาด้วยภาพที่ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยจุดที่จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้บ้านหลังเนี่ยอยู่แล้วมีความสุข
ฮะ
ห้องนี้คือเป็นห้องนั่งเล่นเหรอคะ
ห้องห้องกินข้าว
อ๋อไม่หนูเห็นโซฟาอยู่ตรงนั้นไง
เออมันมั่วไปหมดคืออย่างเงี้ยพี่มีแนวคิดอย่างนี้นะโบวี่ว่าอยากให้ห้องกินข้าวเนี่ยดูทีวีด้วยเพื่อนๆมาก็นั่งได้ด้วยก็เลยมีเก้าอี้ตรงนั้นก็เลยมั่วซั่วกันไปหมดเลยหนู
เออ แต่ว่ากินข้าวจริงๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
กินตรงนี้ทำงานตรงนี้
อ๋อเบรกหน้าเราจะมาคุยกันเรื่องส่วนตัวของพี่ท็อปอะไรคือฮะอะไร
เธอนี่ขอก่อนได้ไหมขอให้ลูกสะใภ้กับแม่ผัวได้คุยกันก่อนเธอไป
ฮะ
โบ
ก่อนเธอไปก่อนจะมีเรื่องมีเรื่องอยากคุยกับคุณแม่ใช่
มีเรื่องส่วนตัวพี่ไม่อยากให้โบฟัง
ไม่อยาก
ก็ได้งั้นหนูไปเข้าห้องน้ำนะ
โบวี่เธอจะมีหลานแล้วนะ
หืม
ตายแล้วจานนี่
พี่ท็อปคะ
มีอะไรคะ
วันนี้เนี่ยเราไหนๆก็มาแล้วมีของให้คุณพี่ค่ะเสริมสิ่งดีๆให้กับบ้านหลังนี้ค่ะไปเลยค่ะ
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
ต้องอุบค่ะมีที่ลับด้วยนะคะ
เหรอฮะเหรอฮะ
พี่ท็อปค่ะ
ค่ะ
และภาพนี้เลยค่ะที่บอกว่าจะมอบให้กับคุณพี่ค่ะนะคะเลิศนะคะ
โอ้ โอ้สวยสีสดใสมาก
ในภาพองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมีความเป็นมงคลนะคะมีความเป็นสมบูรณ์มีนกมีน้ำมีปลามีต้นไม้มีความร่มรื่นดังนั้นภาพเนี่ย ยกให้คุณพี่เลยค่ะ
โอ้แล้วกวางเลยหมายถึงอะไรอาจารย์
ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยโดยเฉพาะสิ่งต่างที่พี่ถามมาคือความสงบสุขสิ่งต่างๆอะไรก็ตามที่เราจะให้เกิดความสมดุลเนี่ยภาพนี้วางแล้วถือว่าดีกับคุณพี่
ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์
ยินดีค่ะนะคะ
แล้วมีคริสตัลแวววาวงดงามด้วยเนาะ
สวยงามค่ะสำหรับใครหลายคนนะคะที่สนใจค่ะสามารถติดต่อได้ด้านล่างเลยนะคะ
ค่ะ
โอเคพี่ท็อปขาแน่นอนเรื่องราวพี่ยังไม่จบเท่านี้เดี๋ยวเราไปคุยกันในช่วงหน้าค่ะ
ไม่ต้องยุ่งกับลูกแล้วใช่ไหมคะ
นิดหน่อยคุณพี่ลูกพี่ต้องมี
และในเบรกนี้นะคะเราก็มานั่งคุยกันที่มุมโปรดของพี่ท็อปค่ะ
อืมใช่
ทำไมต้องเป็นมุมนี้ครับพี่ท็อปขา
มุมนี้เราก็จะได้แบบเย็นจากบ่อน้ำอะค่ะแล้วก็ต้นหมากรากไม้อะไรเงี้ยมันก็สดชื่นสบายตาดี
อ๋อ ค่ะ อันนี้เป็นมุมโปรดนะคะของทางพี่ท็อปซึ่งบอกมุมเนี่ยเป็นมุมที่มีพลังงานดีเขาบอกน้ำอยู่ตรงบริเวณกลางบ้านติดแถบซ้ายมือขวาไฟซ้าย
น้ำ
ดังนั้นฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้หากเป็นน้ำที่มีพลังงานของความสุขหลายๆครั้งที่อารมณ์ร้อนของคนในบ้านเนี่ยพอมาเจอน้ำเนี่ยจะรู้สึกว่าทำให้เราเย็นลงเห็นทราบข่าวเวลาพี่อารมณ์แบ้บมีปัญหาเนี่ยพี่จะชอบเก็บแม่บ้านแบบซุกไว้ใต้นี้จริงเหรอครับพี่หลายคนแล้วเหรอคะ
โอ
แม่บ้านเหรอฮะฉันไม่ทำหรอกฉันไม่รู้จะหาหินอะไรถ่วง
ฮะ
ก่อนหน้านั้นมันเริ่มต้นจากปาร์ตี้ก่อนแล้วเราค่อยๆมาเป็นสายธรรมะตอนปลูกบ้านหลังนี้มันก็เป็นไฟปกติ
ค่ะ
เออเพื่อนมาก็โอ้ยเฮเฮเฮ ปาร์ตี้กำลังเข้าได้เข้าเข็มไฟดับฉันรักการปาร์ตี้ฉันไปที่นู่นเลยการไฟฟ้าบ้านนี้ไฟสามเฟส
เออ
ฉันต่อมาใหม่
<laughs>
เพิ่มไฟเพื่อว่าจะได้ไฟไม่ดับปาร์ตี้ยาวนานไปตลอดจ้ะ
เพิ่มเป็นไฟสามเฟส
อ่า
ไม่อย่างนั้นเธอมาเปิดทุกทุกทุกแล้วเดี๋ยวไฟมันตัด
ค่ะ
ไม่มีตัดลุยเลยบ้านดิฉันเวลาปาร์ตี้คนไม่ด่านะทำไมรู้ป่ะแต่ก่อนนั้นตั้งแล้วมันเป็นเหมือนเป็นเวทีเล็กๆตรงนี้นะแล้วก็นักร้องมานะเจนนิเฟอร์คิมเจนนิเฟอร์คิม
นักร้องด้วยเหรอ
เออ
สดที่นี่
สดที่นี่แถวนี้ไม่มีใครด่าแม่เพื่อนพอรู้คิมน้องฟอร์ดใครใครมานะ กันเราปาร์ตี้กันอยู่ประมาณหัวค่ำมาสักสามทุ่มแม่ขับรถมาขอแม่มาฟังคิมหน่อยลูก
อื
มานั่งกันอยู่เวลาปาร์ตี้นะอาจารย์เช้ามาทำพิธีกรที่จำได้ฉันเคยไปทำหน้าที่แบบงานอีเวนต์แล้วปากให้
ม
ปากล็อกก็พูดไม่ได้อะคือสมองมันไม่สั่งแล้วอะคือมันเอ๊ะทำไมมันสนุกแต่มันเหนื่อยแล้วเกินชีวิตอะเนาะแล้วก็ไปทำงานตามกองถ่ายนี่แหละก็เจอคนที่เขาปฏิบัติธรรมก็ไปเจอธงธงมกจกอะเนาะฉันมีความสุขจังเลยบอกโอ้ฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวันหรอกบางทีฉันก็จิตตกไม่ได้แบบเบิกบานทุกวันพี่ไปปฏิบัติธรรมสิ
เขามาพร้อมใบสมัครพร้อม
ฉันก็กรอกกรอกเสร็จไปปฏิบัติธรรมสามวันเขาให้ออกไปพูด <laughs> ร้องไห้รู้สึกว่าตัวเองใจสกปรก
เข้าใจเลยหนูเข้าใจเลย
คือคือแบบมัน ไอ้ที่เราคิดเข้าข้างตัวเองเลยหลอกตัวเองหมดครั้งแรกไม่ได้ว่าจะดีเลยไงคนที่บอกอุ้ยไหนบอกปฏิบัติธรรมแล้วทำไมยังด่าอยู่เลยทำไมยังอะไร
อืม ไปอืม
ค่ะ
โอ้โห
แหมยังไม่ได้บรรลุค่ะคุณ
ใช่ยังไม่ได้บรรลุแต่ว่า
ก็ยังมีบ้างแต่
แต่ว่าก็ยังดีๆที่ได้ชำระออก
เพ่งเพียรเผากิเลสอยู่
yes
เพราะตอนนี้ไปวัดไม่ได้เพราะต้องทำเองสวดมนต์สวดทุกวันอะไรอย่าง
โควิด
ค่ะ
เงี้ยค่ะภาวนาทำวันพระเวลาที่เราศึกษาเข้าถึงในศาสนาที่เราแบบมีศรัทธาแล้วเราแบบได้ปัญญาเรายิ่งซาบซึ้งแล้วยิ่งรู้สึกว่าเอออยากศึกษาต่อ
ค่ะ ค่ะ จากทางธรรมเนี่ยเข้าสู่ทางโลกบ้างคือแอบปลื้มลูกชายแกมากลูกชายคนโตดิฉันไปเจอเขาที่เชียงรายคุณแม่ลองลองคุณแม่เป็นลูกชายนะคนนี้นะโอเคแล้ว
คนไหนคนโตคนเล็ก
อาจารย์มองยังไง
แล้วอาจารย์เนี่ยเดินมาปั๊บเจอเขาในห้องอาหารพอเจอปั๊บอาจารย์นะ แบบนี้เลย
อุ้ยฉันไม่ใช่เบคฟาส
<laughs> เขาหลบเลยครับคุณแม่ขาทำไมคุณแม่คือแบบลูกส่วนผสมออกมาดูดีดีคุณแม่ขา
เอา
ไม่ได้สวยแต่ว่าเฮ้ยน้องบอกเขาสิ
เอ
จริง
อย่างเงี้ยเรียกสวย
อ
หล่อมากคุณแม่
นะเนี่ย
ก็
พอได้ เขาได้ส่วนดีของพ่อเขาคิ้วเข้มแล้วเขาได้โครงหน้าที่สวยของฉัน
คนที่สองฉันกลัวเพราะเขาเป็นคนตรง ฉันกลัวว่าเออเขาจะเตะฉัน
อ้างไปเรื่อยเนี่ย จะเอาคนโตไง
<laughs> เออ
คนเล็กกันหน้าเหมือนพ่อแต่จืดเหมือนฉันก็เลยสวยเลย
แต่คนเล็กก็น่ารักดูดีแต่ว่าด้วยความเขาเป็นคนตรงไงเขากลัวแบบเออฉันไปแล้วเขาไม่ชอบผู้หญิงสวย
ไปรู้ได้ยังไงว่าเขาตรง
คุณแม่เพราะว่าเห็นนิ้วเขา
อ่า
เขาตรงเลย
นิ้วเขาเรียวเป็นลำตรง
ใช่ค่ะเห็นเลย
ตอนเขาไหว้ใช่ไหม อย่าทำผมครับอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคุณแม่ คุณแม่ร้าย
ลูกตอนคนโตนี่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะยังไม่ได้แต่งกำลังจะแต่ง
ค่ะ
คนเล็กนี่ยี่สิบสองอีกปีหนึ่งก็จบแล้วเขาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของออกแบบ Communication Design
อ๋อ
อ๋อเกี่ยวกับออนไลน์เหรอ
ออกแบบ อะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
เออมันมาทำให้ดูนะอู้ตื่นเต้นมากเลยอู้ลูกทำได้ด้วย
เออเก่งจัง
ฉันแต่ฉันทำไม่เป็นหรอกกดยังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> อาจารย์คะโบสังเกตคือบ้านเนี้ยพื้นที่ใหญ่มากแล้วก็มีเหมือนมีบ้านแบบสร้างหลายหลังมากเลยค่ะอยากรู้ว่ามุมที่ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดของบ้านหลังเนี้ยมันมันไปอยู่ตรงไหนอะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ย แบบนี้เลย
อ๋อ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 
แบบนี้เลยอยากจะขยี้นะรอชมเบรกหน้าเลยค่ะคุณพี่ขา
ฉันไม่ได้ให้ขึ้นข้างบนนะเนี่ย เหรอไม่ใช่ขึ้นไปห้องนอนลูกฉันนะ
เอ๊ะอันนั้นเราเราได้กลิ่นแล้วนะคุณ
ไม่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 เดี๋ยวรอชมเบรกหน้าค่ะเขาจะไม่ให้ขึ้น
คุณแม่ คุณแม่
เดี๋ยวกลับมาติดตามชมเบรกหน้าค่ะ
คุณแม่ขาคุณแม่
ด้วยสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า สำหรับโรงพยาบาลพุทธโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา พวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีเป้าหมายสำคัญคือการดูแลผู้ป่วยให้ปลอดภัย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงมีพระเมตตาได้ทรงพระราชทาน เครื่องมือแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยโควิด และนอกจากนั้นพระองค์ได้ทรงปรุงอาหารพระราชทานต่อพวกเราเป็นการให้ขวัญกำลังใจอย่างสูงสุด พวกเราบุคลากรทางการแพทย์จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเพื่อสุขภาพของประชาชนภายใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
กลับเข้าสู่เบรกที่สามในรายการมุมโปรดนะคะ ซึ่งอาจารย์ติดเราไว้ว่าสรุปแล้วมุมที่เฮงที่สุดของบ้านหลังนี้คือมุมไหนคะอาจารย์พี่ท็อปอยากรู้แล้วค่ะ
เออตุบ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 นะคะ
ตุบ ตุบตุบไม่เคยมีใครมาดูให้เลยนะ
ตั้งแต่ปากซอยไล่มาเลยอันนี้คือเขาเรียกขุมทรัพย์
เอาตั้งแต่ปากซอย
เหรอ
ถูกต้องค่ะเพราะเป็นทางถูกบังคับตรงมาทางการเงินไหลเข้ามาแล้วจุดที่มีพลังที่สุดก็คือจุดนี้เลยที่เรานั่งอยู่
เลยเหรอ
อุ๊ยเหรอ
อ๋อเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าจุดขุมทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมขาเพราะว่าเราสังเกตดูเวลาเราเดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นลักษณะทางลง
เพราะอะไรจ้าขนลุก อืม
แล้วตรงบริเวณนี้การทำทั้งหมดเป็นแอ่งรับทรัพย์เป็นแอ่งเงินที่ดีที่สุดจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เจรจาแล้วดี
เหรอ
นะคะแล้วก็เจรจามีทั้งการเงินที่ดีคุยงานที่นี่ก็จะสำเร็จที่นี่
จะลากใครมาคุยที่นี่ให้หมดเลยอาจารย์
แต่ขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
ไหนๆจะบวกอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวเขาจะมองรายการเราแบบ
เออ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 เอาเอาจารย์ลุย
อวยอย่างเดียวไม่ได้ นะคะขอมีการปรับเปลี่ยนสักนิดหนึ่งค่ะโคมไฟโคมนี้ค่ะ
ได้ค่ะ อ๋อเหรอ
เหนื่อยและล้ามานานดูจากเปลวไฟได้เทียนมีวันหมดไหมครับพี่
มีค่ะ
มีวันหมดในคำว่าเทียนนั้นนะอาจจะเปลี่ยนแบบนี้ค่ะขอเปลี่ยนจากเชิงเทียนเปลี่ยนเป็นไฟกลมๆก็ได้
อ๋
พวงองุ่น
อ่านะคะแต่ขอเปลี่ยน
อ ขอโทษตัวหลอดใช่ไหมอาจารย์
ตัวหลอดค่ะเพราะนี่เป็นลักษณะเป็นโคมอยู่
อ๋อ
อืม
แล้วโบวี่พอมันเป็นโคมอยู่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นช่อถือว่ารับทรัพย์การเงินถือว่าดีดังนั้นจุดนี้ถือว่าจุดดีค่ะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือเป็นห้องพระด้วยแล้วห้องพระเนี่ยต้องเป็นห้องพระที่จัดได้ถูกหลักในมุมต่างๆนั้นถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดีที่สุดเป็นมุมเฮงของรายการมุมโปรดของบ้านหลังนี้ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ค่
จบรายกา
ค่ะ
ะ
รอย่าลืมเจรจากับอาจารย์เรื่องแหวนนะคะที่โต๊ะเนี้ยแหละ
วันนั้นน่ะสิ นี่
ไม่บ้านหลังนี้ดีจริงเรารู้สึกโอเค
เยี่ยม
จริงเหรออาจารย์
อ๋อเปลี่ยนเรื่องเลย
จริง
อ๋อ
อาจารย์เปลี่ยน
เหรอ
บ้านหลังนี้
เรื่องเลย
ขอบพระคุณมากค่ะ
ดีมาก
ไม่แต่ว่าหนูว่าเจออาจารย์ตั้งหลายครั้งแล้วทำไมไม่สำเร็จนะละวงเนี้ย
ค่ะ หนูไม่เคยเจรจาเลยเพราะหนูรู้เขาซื้อจากช็อปไหน
จริงๆคือภาวนาชีวิตอย่าเจองูพิษอย่าเจองูพิษ พี่ท็อปเนี่ยเป็นนางฟ้า
พี่ท็อป
มันมันนั่งกันอยู่แค่นี้ลูกแม่
จริง
พี่ท็อป
ขอโทษจริง
พี่ท็อปเป็นนางฟ้า
เล่นด้วยกัน
ๆอ๋อเหรอเหรอเหรอ
เล่นด้วยกันชี้ที่หนู
โอ
พี่
เฉย
เคโอเค
พี่ท็อปเป็นนางฟ้า
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าพี่ท็อปอะเป็นนางฟ้าพี่ท็อปเขาเป็นนางฟ้าจริงๆนะตั้งแต่เขาเลิกปาตรงปาร์ตี้แล้วแบบว่ามาปฏิบัติธงปฏิบัติธรรมชำระใจแล้วเนี่ยนะเขาก็หันมาออกกำลังกายด้วยดูแลทั้งกายแล้วก็จิตเลย
ค่ะ
พอสุขภาพใจดีเราก็ไปสุขภาพกายเฮ้ยเราทำลายมาขนาดนั้นเราต้องกอบกู้คืนเราก็ออกกำลังแบบออกกำลังขี่จักรยานอย่างที่เห็นนะนะบ้าคลั่งแล้วดิฉันเป็นคนไม่กลัวแดดกลัวอะไรนะก็ขี่ตะเลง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 ขี่ไปชลบุรีขี่ไปกับน้องต่อน้องต่อจำได้ไหมต่อนันทวัฒน์ต้องอ่ะเขาเป็นเจ้าของร้านจักรยานน่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกพี่ท็อปไปขี่กันไหมร้อยกว่าโลเองอะไรเงี้ยไปไปไป
ฮะ วันเดียวเหรอถึงเลยเหรอ
อ่าวันเดียว
เขาทำได้ยังไงอะ
วัน เขาเรียก one day trip แต่พี่เรียกว่า
โอ้ my god
พี่เรียก one day ทุก ไปถึงบ้านเพื่อนนะลงนอนลมเย็นๆแล้วฉันกับลูกก็ไม่พูดอะไรต่างคนต่างหลับหมดแรง
ร้อยกิโลอ่ะ ค่ะ
แต่เราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยไปปั่นจักรยานผิวมันไม่เป็นอะไรเหรอคะ มันร้อนนะ
มันก็ต้องเป็นหนู
เออ
ค่ะ
อุ้ยตอนปั่นใหม่ๆมันมันมากเลยอาจารย์มันเหมือนกับแบบท้าทายตัวเองนะดิฉันก็ไม่กลัวฉันก็ออกตะลุยแดดต่างๆนานาจุดเข้มเนี่ยมันค่อยๆสะสม
ค่ะ
ไอ้ปัญหาเนี่ยเวลาที่มันเป็นจุดด่างดำนี่มันยากมากนะพี่เคยไปทำแบบเลเซอร์เลเซอร์นะ
ค่ะ
อืม
มันก็ไม่ค่อยนะอาจารย์หมายถึงว่าเราเราโอ้
มันจะกลับมาเป็นใหม่ ถ้าเลเซอร์อะ
มันก็จะมีริ้วรอยมีตีนกาคือหน้ามันแห้งอ่ะยิ่งมันโดนแดดมากๆนะ
ค่ะ มันยิ่งแห้ง
มันยิ่งแห้งเราจะไปทำงานทีเนี้ยต้องแต่งหน้ากลบแก่
อูแต่งยากมากแล้วคือมันแห้งแต่งไม่ค่อยติดด้วยมันแตก
จ้ะ
เออ
โอ้ยทรมานช่างแต่งหน้าบอกว่าจะแต่งให้เยอะหนาหน่อยเพื่อจะกลบเราอ่ะก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวแตก
<laughs> มันแตกใช่มันแตกเพราะมันแห้ง
อาจารย์อย่าคิดว่าแต่งหน้ากลบแก่แล้วมันจะกลบอีรอยจุด
ค่ะ
ดำๆที่มันยิ่งชัดขึ้น
แล้วพี่ท็อปทำยังไงอ่ะ
มันเกือบจะวิบัติแล้ว
ใช่
ดิฉันน่ะนะโชคดีฉันก็ต้องพอมีอะไรของฉันบ้างอาจารย์ฉันไปเจอแม่น้องหมิง
ฮะ ฮะ
ก็ทำหน้าที่พิธีกรกันเหมือนเราอย่างเงี้ย
อืม
ฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าคุยกันนะน้องแม่น้องหมิงทำไมหน้าใสวะแก่กว่าเราแบบน็อกรอบเลยอะ
จริงเหรอ
น็อกรอบอะเขาหกสิบหกอะน็อกแล้วยังบวกเพิ่มไปอีกอะโอ้
เฮ้ย <laughs>
แต่ก่อนเนี่ยแม่เองเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าแม่เขาไม่ออกจากบ้านเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีจุดด่างดำอะเต็มหน้าเลยอย่างว่าเนาะหน้าเขาหมองคล้ำมากเขาก็คือตัดใจแล้วว่าคงจะไม่กลับมากระจ่างใสอีกแล้วล่ะ แล้วปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยค่ะเขาใช้ไฮยาเมสเซรั่มเอ้ยเราก็เห็นว่าหมิงเองก็หน้าใสอะเนาะแล้วก็บอกหมิงก็นางเป็นคนน่ารักก็นางก็บอกว่าจริงๆพี่ท็อปนาง
อืม
confirm แม่เนาะเราก็อ๋อเออเออเราเอามาลองใช้ดูคือตัวเนี้ยนะคะเขามีสารสกัดจากประเทศเช็ก
ค่ะ
เขาชื่อว่า High White คือพอพี่ได้สัมผัสแต่ความรู้สึกพี่นะพี่เคยใช้ hyaluronic acid ต่างๆนะพี่รู้สึกว่ามันเฮ้ยมันมันเจ๋งกว่าอีกอะสำหรับเรานะคือตัวครีมน่ะมันนุ่มความรู้สึกพี่เองมันนุ่มแล้วพอมันผสานผสัมผัสอะพอเราเกลี่ยให้มันไปกับหน้านะมันรู้สึกสบายหน้าคือซึมแล้วมันยังรู้สึกฉ่ำอยู่เลยอะจุดด่างดำเนี่ยมันแลดูจางลงแล้วผิวเนี่ยดูใสแล้วก็แลดูกระจ่างขึ้นเพราะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกมั่นใจคือเรียกว่าผิวใสขึ้นไล่ระดับไปเรื่อยๆอะไล่ตั้งแต่หนึ่งระดับไปจนถึงรู้สึกวาวเนียน เราก็โอ้โหผิวหน้าเรามันกลับมาเหมือนกับตอนเราเป็นเป็นสาวรุ่นกว่านี้เหรอโอ้ยเพราะฉะนั้นไอ้พวกรอยดำพวกรอยอะไรต่างๆเนี่ยมันดูจางพี่ก็เลยรู้สึกว่าผิวพี่มันแลดูดีขึ้นนี่สีม่วง
ค่ะ
ไฮยาเมสคือไอ้ความนุ่มของมันเป็นแบบนี้
เมส ค่ะ
แล้วมันรู้สึกสดชื่น เนี่ย โอ้โห
อ๋อเออมันชุ่มชื้น
แล้วน้องจ๋าขวดนึงนี่ใช้ได้นานสองเดือนดูนี่
ใช่ นี่ไง
นี่ไงแล้วมันรู้สึกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วพี่ชอบมากคือแม่น้องหมิงบอกว่าพี่ท็อปพี่ท็อปถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่เห็นผลนะเขาคืนเงินด้วยนะ
อื
<laughs> เออก็
ม
ตอนแรกก็ลองเลยเออเขากล้าท้าเราดีนะเราก็ชอบใช่ไหมฮะทีนี้วันนี้เนี่ยน้องๆมุมโปรดนะคะ
ดีนะ
ค่ะ
เราก็เป็นรายการโปรดปรานจะได้ให้โปรโมชั่นพิเศษค่ะวันนี้จะให้สิทธิ์นะคะสิบเก้าสิทธิ์ลงทะเบียนค่ะเรียกว่าเป็นการลงทะเบียนรับสิทธิ์สั่งซื้อนะคะคุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมหรือที่
ค่ะ
ไลน์ แอท ไฮยาทีวีนะคะเขาจะจัดการเนี่ยนะคะเก็บชื่อนามสกุลคุณแล้วก็ที่อยู่ต่างๆแล้วจะติดต่อกลับมาเพื่อจะมอบสิทธิ์ให้เราเนี่ยนะคะในการสั่งซื้อค่ะขวดนี้ราคาปกติ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ
โอ้
ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซื้อหนึ่ง
ค่ะ
แถมให้อีกหนึ่งค่ะ
อืม
ยังไม่พอนะคะเอาล่ะมอบให้อีกค่ะเป็นโลชั่นน้ำหอมอีกสองขวดนะคะทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะโลชั่นน้ำหอมเนี่ยหลอดละเท่าไหร่รู้ไหมแปดร้อยเก้าสิบบาทสี่ชิ้นนี้ในราคา
ค่ะ ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ค่ะ
จากที่บอกว่าหลอดหนึ่งนี่เนี่ยใช้ได้เท่าไหร่คะเมื่อกี้นี้
สองเดือน
สองเดือน
สองเดือนรวมกันสองหลอดก็เป็นสี่เดือนสี่เดือนคิดดูเอามาหารวันแล้วตกวันละยี่สิบสี่บาท
โอ้โห
อุ้ยเก็บเงินไว้ซื้อเพชรได้เป็นกุลุต
โอ้ย
นี่เลยค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทนะคะไฮยาเมสตัวนี้เพราะฉะนั้นนะคะอยากจะให้ทุกคนรีบๆลงทะเบียนในการรับสิทธิ์สั่งซื้อค่ะกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันเก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกค่ะหรือทาง ไลน์ แอท ไฮยาทีวีค่ะอูอยากจะบอกว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าได้โปรจากรายการนี้นะคะสิบเก้าสิทธิ์นี้ส่งฟรี
มันจะพอแล้วสิบเก้าสิทธิ์ให้น้อยจังเลยอ่ะพี่
ใช่ ขอเพิ่มได้ไหมคะพี่ท็อปอันนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ
เออ
บอกว่าให้อีกสิบเก้าก็แล้วกันเก้าสองสิบแปดเป็นสามสิบแปดแล้ว
โอ้ อ่ะอ่ะ อ่ะก็ยังดีกว่าไม่ได้ รีบๆนะคะรีบๆกดไปจองสิทธิ์
อาจารย์ น้องโบวี่หลอดละแปดร้อยเก้าสิบนะ
ค่ะ
น้องแล้วนี่ให้สองหลอดนะน้อง
โอ้ ตกวันละยี่สิบสี่บาทเอง
ใช
ใช่
คุ้ม
่ไฮยาเมสเซรั่มนะคะที่คิดค้นวิจัยพัฒนาเพื่อคนที่เป็นจุดด่างดำนะคะโดยเฉพาะเป็นจุดเข้มๆๆโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะคะก็ต้องบอกว่าดิฉันลองมาหลายวิธีแล้วแล้วชีวิตจะห้ามตัวเองไม่ให้ออกไปใช้ชีวิต
ค่ะ
outdoor ทำไม่ได้ค่ะเป็นคนชอบหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ฟ้าด้วยเช่นกันค่ะ
น่า อื
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเต็มที่เลยนะคะอย่าลืมค่ะลงทะเบียนรับสิทธิ์สั่งซื้อนะคะดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันเก้าแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกดโทรออกด้วยนะคะหรือที่
ม
ไลน์ แอท ไฮยาทีวีนะคะเขาจะจัดการเนี่ยนะคะเก็บชื่อนามสกุลคุณแล้วก็ที่อยู่ต่างๆแล้วจะติดต่อกลับมาเพื่อจะมอบสิทธิ์ให้เราเนี่ยนะคะในการสั่งซื้อค่ะสี่ชิ้นนี้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็ได้แล้วเขาบอกว่าถ้าไม่เห็นผลเขายินดีคืนเงินค่ะอ
อื
ื
ม
มสะใจ
อืมมันจะดีก็ตรงเนี้ยแหละ
คือถ้าในแง่ของโงเ่เฮงค่ะถ้าเกิดมีความกระจ่างใสเนี่ยก็เปรียบเสมือนการเงินที่ดีนะคะและจุดแต่ละจุดที่พี่ท็อปว่ามาเนี่ยเป็นจุดสำคัญทั้งหมดหน้าผากก็เปรียบเสมือนความเครียดความกังวลใจนะคะ
ค่ะ
โอ้พี่จับแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
บริเวณโหนกแก้มก็คือฐานทรัพย์นะคะดังนั้นบริเวณใบหน้าทั้งหมดเนี่ยก็เปรียบเสมือนโง่เฮงนะคะถ้าเรากระจ่างใสและดูดีนะคะแบบนี้ถือว่าโง่เฮงก็ดีด้วยเช่นกันค่ะ
อืม ขอบพระคุณมากค่ะไฮยาเมสค่ะ
ขอบคุณพี่ท็อปมากๆเลยนะ
ยินดีค่
สวัสดีค่ะ
คะที่อุตส่าห์ให้เรามา
ะอาจารย์ขอบคุณ
สวัสดี
บ้านในวัน
นะคะ
ค่ะ
นี้
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และสัปดาห์หน้าค่ะ รายการมุมโปรดของเรานะคะ จะพาไปพบกับดาราท่านไหนมุมโปรดของเขาจะเป็นใครนะคะ ต้องรอติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
่ะ
ย
ดิฉันนางดวงตาเรืองสุข ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลบางขะแยงอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีการที่ว่าเข้ามาเป็นจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ เพราะว่าเราเห็นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านทรงทำงานเพื่อประชาชนเป็นจำนวนมากเราเป็นเพียงจุดเล็กๆที่ทำให้กับประชาชนนะคะในหมู่บ้านในตำบลแต่เปรียบกับสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดที่พระองค์ทรงมอบรถพระราชทานมาให้ในการที่ว่าตรวจสวอบกับผู้ป่วยโควิดหรือกลุ่มเสี่ยงอันนี้เป็นสิ่งใหญ่หลวงที่พระองค์ทำให้กับประชาชนคนไทย เราอ่ะเป็นเพียงน้อยนิด เราขอทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์ท่านขอพระองค์ทรงพระเจริญ